สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเน่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เน่ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องราวของการดูแลสุขภาพนะครับด้วยผลิตภัณฑ์ซูเลียนนะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่จะสามารถดูแลสุขภาพเราได้นะครับ นั่นก็คือสุดยอดวิตามินแห่งปี หรือวิตามิน of the year นะครับเป็นสุดยอดวิตามินแห่งปีนะครับที่ได้รับความนิยมมากเลยในปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือวิตามินซีชูบีของบริษัทซูเลียนนะครับประโยชน์ของวิตามินซีนะครับหนึ่งเลยเป็นตัวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนชั้นใต้ผิวหนังนะครับสองป้องกันการขาดวิตามินซีสามนะครับสามารถป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันได้สี่นะครับสามารถควบคุมคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ ป้องกันการเกิด ลดอาการอักเสบในโรคไขข้อได้ที่สำคัญนะครับ สามารถป้องกันโรคมะเร็งบางชนิดและต้านเชื้อแบคทีเรียและไวรัสได้ดีมากๆเลยเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะครับหนึ่งกระปุก สามร้อยสิบสอง บาท มี แปดสิบ เม็ดหนึ่งเม็ดสามร้อยมิลลิกรัมนะครับ วิธีการทานวิตามินซีให้เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือรับประทานครั้งละ สาม เม็ดเก้าร้อย มิลลิกรัม หรือวันละหลาย ๆ ครั้งนะครับ วันหนึ่งร่างกายเราต้องการวิตามินซีให้เพียงพอเพื่อต่อต้านอนุมูลอิสระในยุคปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไวรัส โควิด สิบเก้า หรือแม้กระทั่ง พี เอ็ม สองจุดห้า สิ่งเหล่านี้เป็นเชื้อไวรัสหรือแม้กระทั่งเขาเรียกว่าอนุมูลอิสระ วิตามินซีของเราสามารถป้องกันได้ ซึ่งวิตามินซีของเราไม่สามารถสร้างเอง ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ เราต้องกินเสริมนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ซูเลียนตอบโจทย์มากๆในยุคปัจจุบันนะครับ ราคาก็ถูกมากเลย สามร้อยสิบสอง บาท หนึ่งกระปุก สามร้อยสิบสอง บาท มี แปดสิบ เม็ดนะครับ หนึ่งเม็ดสามร้อย มิลลิกรัมนะครับ ในกระปุกนี้มี แปดสิบ เม็ดทุกท่านก็สามารถเลือกสรรได้ไปดูแลตัวเองได้ อ่า ที่สำคัญเป็นวิตามินซีที่ เป็นแบบออร์แกนิกสกัดมาจากธรรมชาตินะครับ ไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนครับ เพราะวิตามินซีจำเป็นมากกับร่างกายคนเรานะครับ อ่าโอเค ที่สำคัญประโยชน์ของวิตามินซีคือสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกและที่สำคัญทำให้เซลล์เราแข็งแรงนี่ผิวใสด้วยเป็นอาหารของคอลลาเจนกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนชั้นใต้ผิวหนัง สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ วันนี้ถ้าทุกท่านอยากดูแลสุขภาพนะครับ ก็สามารถเลือกวิตามินซี ไปดูแล ร่างกายทุกท่านได้ วิธีการสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถติดต่อที่เอเจนซี่ใกล้บ้าน หรือกับตัวแทนของบริษัทซูเลียนนะครับสามร้อยสิบสอง บาท จัดส่งให้ได้ทั่วประเทศเลย วันนี้สุขภาพที่ดีต้องมาก่อนนะครับ ด้วยวิตามินซีชูบีของบริษัทซูเลียน อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเราแล้วก็คนที่เรารักนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บาย